สวัสดี ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้มาปั่นจักรยานไปปิ้งย่างกันจ้า
โซ่หลุด
ดี ว่าปั่นมากับพ่อบ้าน โซ่หลุดเป็นจักรยาน ไฟฟ้า แล้วก็ใส่ไม่เป็น ถ้ามาคนเดียวกลางทางแบบนี้ ยุ่งเลยจ้ะ ดีพ่อบ้านมา รอดไปเลยจ้ะ คิดถึงช่วงถ้า เป็นช่วงหน้าหนาว อากาศเย็นๆแล้ว จักรยานเสียแบบนี้ กลางทาง คงจะหนาวแย่แน่เลยจ้ะ
ถ้ามาคนเดียวนี่ยุ่งเลย wenn ich
Schatze, musst du heimschieben.
Willst du eine Tüte?
ใช้เวลาใส่ ก็นานอยู่นะคะ จักรยานไฟฟ้า เหมือนไม่ยากสำหรับผู้ชายนะคะ แต่เราคงจะใส่ไม่เป็นนะคะ
Sehr.
ตามมาชมบรรยากาศปิ้งย่างกันค่ะ
Mit V.
กับดอกไม้สวยๆจ้า
ไม่แล้วไม่แล้ว Dunkel, dunkel, alles dunkel.
Ich darf nicht mehr singen. Muss aufpassen.
ป้าป้าเมาเมา
ปีกไก่ ดำค่ะ
Kann
เตาแรกเลยค่ะดำ
Der einzige Fisch hat.
Perfekt.
Schatze, Grill ist schon fertig.
Fertig oder noch nicht? ปิ้งย่าง <laughs> ปิ้งย่างค่ะ Hast du verstanden? My friend.
Was?
Hast du verstanden?
Nein, ich habe nicht gehört.
<laughs> Uli, ich glaube hier fertig. Da ist hier fertig.
Weil, ja, mal gucken, kann sein, warte mal.
มาปิ้งย่างกันจ้า
ช่วงซัมเมอร์ที่นี่ใกล้แล้ว อากาศก็จะดี เราก็จะปิ้งย่างกันค่ะ Ja. Jetzt Angst.
Nein, warum denn?
Das ist normal, oder? ย่าง <laughs> ย่างมันแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ดู
Nein, Spanien.
ดูว่าเหรอ
Tschechei.
ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดไปทานเองค่ะ ชมบริเวณดอกไม้ขึ้นเองในสวนจ้ะ
Wenn überhaupt.
Wie heißt Patrick?
Keine Ahnung. Aber kein Problem.
Das sind mal,
Telefon weiß.
das sind Tulpenmakrone.
เอ๊ะ Telefon ไว้อะ
Machst du so, guckst du, zack.
Tulpenmakrone.
Dann, na, Magnolien.
Oder Magnolien, genau.
อ๋อ
Tulpenmagnolien. Nee, ja, das sind die nicht. Das sind sie nicht.
Gibt's halt vielleicht auch in verschiedenen Farben.
Gut, aber der Schmerzensgeld muss ja er zahlen. Das zahlt ja nicht Versicherung, ne?
ใกล้เข้าฤดูซัมเมอร์ร้อนที่นี่แล้ว ก็จะมีดอกไม้ มีแพะออกมา ชมดอกไม้สวยๆ ช่วงดอกไม้ผลินะคะ แต่ก็ยังมีฝนตกอยู่บ้าง อากาศก็จะเย็นบ้างร้อนบ้างสับกันไป แดดออกฝนตกดอกไม้สวย เราก็เดินไปถ่ายรูปเดินเล่นนะคะ ที่สุสาน ที่สุสานก็ร่มรื่นนะคะ เขาจัดสวยงาม เราไปรดดอกไม้ ให้พ่อของสามีนะคะ เราก็เดินถ่ายรูป ดูบรรยากาศร่มรื่น สวยงามจ้ะ ช่วงในเดือนมีนาเมษา ดอกไม้ที่นี่ก็จะสวย ถ้าใครไม่แพ้ เนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศ เงียบๆ แบบนี้ ดอกไม้หน้าโบสถ์ โบสถ์ที่นี่ก็จะตั้งอยู่ทั่วไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ